แต่สำหรับที่ประชุมไซเตสนะคะจากที่ที่นี่ไทย PBS ติดตามมาตลอดก็จะเห็นว่าไทยถูกกดดันอย่างหนักเรื่องของการลักลอบค้างาช้าง ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางลักลอบค้างาช้างเข้ามาใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากประเทศจีนนะคะและสถิติที่เกิดขึ้นการจับกุมในรอบ 5 ปีที่ผ่านมายึดของกลางไว้ได้ไม่ต่ำกว่า 10 ตัน อีกด้านหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิยืนยันนะคะว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จก็คือของกลางที่ยึดไว้ได้ก็ยังเก็บไว้ในโกดังและไม่มีการถูกลักลอบนำเข้าสู่กระบวนการค้างาช้างแบบผิดกฎหมายวันนี้ได้เชิญสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อไปดูงาช้างจำนวนมหาศาลที่โกดังด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
งาช้างถูกตัดแบ่งท่อนระบุที่มาจากเมืองโชมาประเทศแซมเบียทวีปแอฟริกาหนึ่งในของกลางที่สำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตรวจยึดไว้ได้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเป็นงาช้างที่ปะปนกันทั้งเก่าและใหม่รวม158ท่อนแต่มีงาช้างบางส่วนตรงกับข้อมูลที่ประเทศแซมเบียร้องขอให้ไทยส่งคืนงาช้าง
ก็พบงาช้างที่ ประเทศแซมเบียเขาร้องขอว่าให้ช่วยตรวจสอบ ว่างาช้างของเขาเนี่ย ของกลางในห้องนิรภัยเขาเนี่ยถูกลักขโมยมา แล้วเขาก็เห็นข่าว ใน BBC เห็นภาพใน BBC ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไทยแถลงข่าวการตรวจยึดงาช้างนั้นเนี่ย มีงาช้างของเขา
งาช้างที่ถูกตรวจยึดไว้ได้ทั้ง 6 ลังน้ำหนักรวมเกือบ500กิโลกรัมมูลค่าประมาณ22ล้านบาทสำแดงสินค้าเป็นงานฝีมือปลายทางคือกรุงเทพ เจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นวิธีการใหม่ของผู้ลักลอบนำเข้างาช้างจากทวีปแอฟริกาที่เลือกตัดแบ่งท่อนงาช้างเพื่อบรรจุในลังไม้ขนาดเล็กตบตาเจ้าหน้าที่จากเดิมที่มักบรรจุในกล่องเหล็กขนาดใหญ่ ถ้ามองผิวเผินจากภายนอกนั้นอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าลังไม้ขนาดเล็กภายในบรรจุงาช้างและอาจจะเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้แต่ว่าจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่เรียกตรวจสินค้าล็อตนี้นั่นก็คือกลิ่นที่ออกจากคาวและอาจจะมีส่วนผสมคล้ายกับกลิ่นฟอร์มาลีนนะครับเมื่อตรวจพบภายในก็พบว่าเป็นงาช้างถูกตัดแบ่งท่อนส่งมาจากประเทศเคนยาครับ แม้ว่าการตรวจสอบสินค้าขาเข้าของด่านศุลกากรที่สนามบินสุวรรณภูมิจะไม่สามารถทำได้ 100% เพราะอาจจะกระทบกับภาพรวมของการส่งสินค้าถูกกฎหมายสัดส่วนของการตรวจสอบจึงไม่เกิน 20% แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันการบริหารความเสี่ยงด้วยประสบการณ์เมื่อพบสิ่งผิดปกติสินค้าผิดกฎหมายจะไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้สะท้อนจากสถิติการจับกุมในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมา
คือสำหรับสินค้างาช้างเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีเป็นประเทศต้นทางที่เป็นประเทศในแถบที่มีความเสี่ยงของการนำเข้างาช้าง เราจะให้ความสนใจเป็นอันดับแรก น้ำหนักของสินค้า แล้วก็ผู้นำเข้าที่เป็นผู้นำเข้าซึ่งไม่ปกติ หรือแม้แต่เป็นผู้นำเข้าปกติ แต่นำเข้าสินค้าที่ไม่ใช่ธุรกิจปกติของตนเองอย่างนี้ค่ะ เรามีวิธีการเพราะกรมศุลกากรเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจากเราใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์การล็อกเอกสารหรือการทำอะไรเนี่ยจะแน่นอนในการทำโปรไฟล์ในการที่บริหารความเสี่ยงค่อนข้างจะง่ายค่ะ
การจับกุมงาช้างจากประเทศแทนซาเนียที่ฮ่องกงน้ำหนักเกือบ 4 ตันเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรอ้างว่าเป็นผลสำเร็จในการเข้มงวดตรวจสอบของประเทศไทยทำให้ผู้ลักลอบต้องหลีกเลี่ยงไปที่อื่นรวมถึงการจับกุมที่มาเลเซียและสิงคโปร์ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ถึงแม้สถิติการจับกุมเฉพาะที่ด่านตรวจสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิในรอบ 5 ปีน้ำหนักรวมกว่า 7 ตันมูลค่ารวม 350 ล้านบาทอาจจะสะท้อนการทำงานของเจ้าหน้าที่ แต่อีกด้านก็อาจจะถูกตั้งข้อสังเกตได้เช่นกันว่างาช้างที่ลักลอบเข้ามาได้จะมากเท่ากับจำนวนที่ตรวจยึดหรือไม่วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน